สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยากที่จะนำเสนอเรื่องราวของชนาธิป ครับชนาคุงลงซ้อมเข้มต่อเนื่องพร้อมช่วยทัพซัปโปโรบุกเยือน FC โตเกียว นะครับเราก็มาฟัง ชนะคุงนะครับหรือชนาธิปลงซ้อมเข้มต่อเนื่องพร้อมช่วยทัพซัปโปโรบุกเยือน FC โตเกียวก็คือเมสซี่เจเนี่ย ชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกชาวไทยลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมคอนซาโดเลซัปโปโรอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 7 นะครับพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมเจลีกวันนะครับฤดูกาล 2020 นัดกลางสัปดาห์บุกเยือน FC โตเกียวในวันพุธที่ 11 พฤศจิกายนนี้ ตามเวลาประเทศไทยก็ 17 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง สยามสปอร์ตนะครับ YouTube Channel คอนซาโดเลซัปโปโรที่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับในศึกเจลีก 2020 เนี่ยหลังลงสนามไปแล้วถึง 27 นัดมีอยู่แค่ 30 คะแนน โดยเหลือโปรแกรมอีกเพียงแค่ 7 นัดในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดเนี่ยมิเฮโลโปโตวิชกุนซือใหญ่ชาวเซอร์เบียกุนซือทีม ชาวเซอร์เบียนะครับ ก็นำลูกทีมลงสนามฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ที่สนามซ้อม มิยาโนซาวะนะครับภายในฮอกไกโด โดยมีเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างคึกคัก หลังจากเกมล่าสุดที่บุกไปชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป2-0 ดาวเตะไทยนะครับเพิ่งออกสตาร์ทลงตัวจริงในรอบ 10 เกม หลังหายจากอาการบาดเจ็บ โดยที่แนวรุกทีมชาติไทยเนี่ยวัย 27 ปีพร้อมที่จะลงช่วยทีมอย่างต่อเนื่องในเกมเยือน FC โตเกียว ก็สำหรับโปรแกรมนะครับ6นัดอีก 6 นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้เนี่ย ทีมคอนซาโดเลซัปโปโรออกไปเยือน FC โตเกียวก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็จะไปพบกับซังงันโทสุ แล้วก็วันที่ 21 พฤศจิกายนก็จะพบซิมิสึเอเพลนะครับ แล้วก็ วันที่ 28 พฤศจิกายนก็จะไปพบซานเฟรเช่ฮิโรชิมา ส่วนวันที่ 5 ธันวาคมก็พบกับเซเรโซโอซาก้า แล้วก็วันที่ 12 ธันวาคมก็จะไปพบกับ โออิตะนิริตะ วันที่ 19 ธันวาคมก็จะไปพบกับอุราวะเรดไดมอนด์ นะครับก็เป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับให้คืนฟอร์ม หลังจากที่ ได้รับอาการบาดเจ็บไปนะครับคือถ้าร่างกายได้รับบาดเจ็บเนี่ย การเล่นหรือฟอร์มการเล่นก็จะตกแน่เพราะว่า คือร่างกายไม่พร้อมคุณจะไปสปรินต์หรือจะไปล็อกหลบหรือจะไปเลี้ยง มันทำได้ยากคือบางที ความคิดหรือความอยากที่จะทำเนี่ยมันคิดไปแล้วแต่ว่าร่างกายไม่พร้อมมันก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้น มันก็ต้องให้ร่างกาย สมบูรณ์แล้ว ก็เอากำลังใจนะครับช่วยชนาธิปสรงกระสินธ์ให้รักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็โชว์ฟอร์มให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราก็ยังเป็นตัวหลักของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรอยู่ นะครับ แล้วก็ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง ดูนะครับในเรื่องของ โค้ชทีมชาติไทยนะครับ อากิระนิชิโนะนะครับก็เขาบอกว่า อากิระนิชิโนะนะครับพูดถึงในเรื่องของผัง11ตัวจริง คาดที่จะใช้ดวลไทยลีกออสตาเป็นไงนะครับเราก็ไปฟังในส่วนของรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับ อากิระนิชิโนะนะครับดวลมาโน่โพกิ้งฟีฟ่าเดย์อากิระนิชิโนะในกุนซือชาวญี่ปุ่นก็มีคิวเรียกผู้เล่นสู่แคมป์ทีมชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ ในเดือนพฤศจิกายนโดยมีกำหนดเก็บตัวในระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ทีมชาติไทยนะครับพบกับไทยลีกออสตาที่คุมทัพโดยมาโน่พูกิ้งนะครับโพกิ้ง จะแข่งขันในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เวลาก็ประมาณ 16 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทีนี้เนี่ยเพื่อเตรียมความพร้อม สำหรับ 2 รายการสำคัญในช่วงปีหน้าศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G นะครับเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายแล้วก็ AFF Suzuki Cup ที่เวียดนามเขาบอกว่าไม่ทวงคืนแชมป์จากเวียดนาม ผัง 11 แข้งทีมชาติไทยชุดนี้ที่จะเจอกับไทยลีกออสตาเป็นไงเราก็มาดูว่าโค้ชอากิระนิชิโนะเนี่ย มีแนวโน้มจะเลือกใครบ้างอย่างเช่นผู้รักษาประตูก็อาจจะมีฉัตรชัยกองหลังก็จะมีโรลเลอร์นะครับ ทิตาวีนะครับทอมเบียฉัตรมงคลนะ ส่วนกองกลางนะครับก็จะเป็นเจริญศักดิ์ ทิติพันธ์สารัตกฤษดาอานนท์กองหน้าก็จะเป็นอาทิตย์นะครับนี่ก็ดูผัง เป็นผัง ผู้เล่นของอากิระนิชิโนะนะครับที่คาดว่าจะ ไปเล่นกับทีมไทยลีกออสตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติ หรือทีมลีกเนี่ย หลังจากที่ผ่านพ้นโควิด -19 มานะครับ ก็ยัง ไม่เขาเรียกอะไรอะ กระท่อนกระแท่นนะครับอาจจะต้องมาดูกันอีกระยะหนึ่งนะ เพราะว่าไทยลีกก็เพิ่งเริ่มที่จะแข่งมาเมื่อได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องมาขัดเกลาหรือมา เสริมเทคนิคหรือ ทำความเข้าใจกับเทคนิคที่โค้ชอากิระนิชิโนะที่จะเสริมเติมให้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นในเรื่องของปรับเทคนิคนะครับ ในเรื่องการเล่นให้มีความพร้อมมากขึ้นแล้วกันนะครับก็เอาใจช่วยนะครับโค้ชอากิระนิชิโนะเพราะว่า โปรแกรมสำคัญมันอยู่ในเรื่องของ การแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือกนะครับ 2022 นะ แล้วก็มี AFF Suzuki ครับนะครับที่เราจะทวงแชมป์คืนจากเวียดนาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดเลือกนักกีฬาหรือนักฟุตบอลเนี่ยให้มีความพร้อมมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับแล้วก็ระบบการเล่นก็ต้อง ให้นักฟุตบอลของเรานะครับได้มีความเข้าใจ มากขึ้นนะครับคือทุกคนนักฟุตบอลทุกคนเนี่ยมีความเก่งอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของการความเข้าใจในเรื่องของการเล่นระบบการเล่นเนี่ย ให้เป็นไปตาม ที่โค้ชวางไว้ถ้านักฟุตบอลเข้าใจ เทคนิคหรือเทคนิคที่โค้ชวางไว้เนี่ยผมว่า ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็จะมี ทีมเวิร์กที่ดีมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องให้กำลังใจกับนักฟุตบอลทุกคนนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อย่าลืม <laughs> กดติดตามให้ผมด้วย <laughs>